ครับหลังจากแต่งกิ่ง
ครับ
อย่างเสร็จเรียบร้อย อ่าเราจะเริ่มใส่ปุ๋ยปีกบำรุงมันเมื่อมันอายุหลังจากที่เราเก็บผลผลิตแล้วประมาณ
เก็บเก็บผลผลิตเสร็จถ้า ถ้าแต่งกิ่งเสร็จก็เริ่มใส่ปุ๋ย
อ๋อเริ่มใส่ได้เลย
ครับใส่เลยครับ
บ่ต้องนับวันอย่างแล้วครับ
ว่ามันมีวันเนี่ยนะครับ
อ๋อ ตอนเริ่มปีกมาบำรุงมันนี่
คือพยายามจะให้ไวที่สุด
ไว้ปีกมาฟื้นฟื้นลำไยเร็วที่สุดโดยใช้บำรุงครั้งแรกหลังจากเก็บผลผลิตนี่พูดใช้ปุ๋ยครับ
ครับ ใช้ปุ๋ยยูเรีย
ปุ๋ยยูเรีย
สี่หกศูนย์ศูนย์
ครับใช้ ใช้อ่าใช้ในปริมาณอย่างไรห้องครับตัวนี้
ก็ซื้อมาข้างหนึ่งกับสองกระสอบ
เหมือนสูตรเดิมเลย
ครับสูเดินนะ
ใส่ สองรอบรอบละเจ็ดวัน
เออ แต่แต่ยูเรียนี่มันใส่ใส่หลายรอบครับเพราะมันมันใส่แล้วมันหันชัด
ครับ อ๋ออันนี้จะเป็นการบำรุงให้มันแตกใบ
ครับแตกใบใหม่
ใช้ ใช้ไปประมาณสักกี่รอบครับนุชใส่ยูเรีย
ก็คือถ้าหมดสองสองกระสอบนั่นก็หยุด
อ๋อ ก็ค่อยทยอยใส่พร้อมพร้อมกับการให้น้ำเหมือนเดิม
ใจครับ
อ๋อทุกเจ็ดวัน
แต่แต่ช่วงนั้นนี่ถ้าเวลาฝนตกนี่เราก็ต้องดูจังหวะเนาะ
ครับ
ถ้าถ้าดินเปียกตลอดก็บ่ใส่เหมือนกันนะ
อ๋อแต่ว่าถ้าฝนตกทุกวันกับช่วงนั้นก็จะบ่ใส่
อืมบ่ใส่ครับ
อ๋อ
เพราะว่าการใส่ปุ๋ยผมนี่มันต้องมีดินแห้งดินเนี่ยถ้ามันเปียกตลอดนี่จะบ่ใส่
ครับ อ๋อ ก็คือมีจังหวะดินแห้ง
ครับดินแห้งนี่
แต่ถ้าดินฝนช่วงนั้นฝนตกตลอดก็จะบ่ใส่
มาใส่ครับ
ครับ หลังจากเขาบำรุงใบอย่างเซตแล้วก็จะปิดเข้าสู่กระบวนการ จะใส่สารใหม่
แต่ ครับมันก็
ช่วงเนี้ยมันจะเว้นพักลำไยไปประมาณระยะเวลาเท่าไหร่ครับนุช
จริงมันก็ประมาณสามเดือนแล้ว
สามเดือน
ครับ
คือปิกมาบำรุงช่วงที่บำรุงหลังจากเก็บเกี่ยวเนี่ยนอกจากใส่
ถ้าแต่งกิ่งอย่างดีแล้วก็
ใส่ปุ๋ยยูเรีย
ใส่เยอะ
นอกจากยูเรียแล้วบำรุงพวกนี้ใส่อย่างอื่นเห็นกว่าครับ
มันเถื่อบางข้างก็ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรครับปุ๋ยน้ำหมักนะครับ
ก็คือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนี่ก็ใส่เป็นประจำอยู่แล้ว
ตัวนี้ใส่เลยครับ
ใส่ตลอดอยู่แล้วเนาะ
จะใส่ช่วงนี้นัก
ก็ประ ครับ ประมาณสามเดือนถึงจะเริ่มใส่สารใหม่ ก็พลิกเข้าสู่กระบวนการ
เข้าเข้าสู่กระบวนการเดิม
เดิมว่าเราจะเอาให้มันออกช่วงไหนก็ดูตามระยะเวลานั้น
ใช่
ทุกวันนี้ยังลำไยผลผลิตลำไยของน้าอูดเนาะ ในการขายเนี่ยช่องทางในการขายนี่ใช้วิธีขายผ่านอย่างห้องครับ
อ๋อเป็นคือผมนี่จุดรับซื้อเป็นมัดปุ๊กครับ
เปิด เปิดที่นี่หรือว่าเอาไปเอาไปส่งหรือว่า
เอาไปส่ง
อ๋อก็คือจะมีส่งที่เป็นทำมัดพุกเลยแต่เราก็เป็นคนเอาไปส่ง
ครับตัว ไปส่ง
อ๋อ
ครับ เพราะว่า มัน คือราคานี่ มันผู้ซื้อมันจะได้เสมอถ้าเอาไปเด็ดลวงนี่มันจะมาได้ราคา
ครับ มัดพุกนี่ราคาจะดีกว่า
ดีกว่า แต่เราก็เสียค่าแรงงานคัดเกรดเพิ่มมาน้อย
แต่ถ้าฮัก แล้วก็ยังถือว่าได้อยู่นะครับ
คือมันต่างกันเป็นนักเหมือนกันนะครับ
ผลผลิตมันจะได้ราคาดีกว่า
ดีกว่าราคานี่สมมุติว่า ลำไยร่วงสิบห้าเจ็ดสามเนี่ยเนาะ
ครับ
ถ้าเอาไปส่งโล่งก่อน เฉลี่ยมันได้สิบสามบาทหมด
ครับ
ถ้าเอามาเด็ดร่วงนี่มันถึงอ่ะหกเจ็ดบาทเลย
ครับ แต่นี้ยังได้สิบกว่าบาท
ครับนี่สิบกว่าบาท
อ๋อ ครับ